สวัสดีครับทุกคน คุณเคยถามตัวเองไหมว่า เขารออะไรอยู่ ทำไมเขาถึงลังเล ทำไมเขาถึงถอยหนีเมื่อความรู้สึกเริ่มลึกซึ้งขึ้น ที่รักคุณไม่ได้อยู่คนเดียว วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่ความจริงอันศักดิ์สิทธิ์ว่า ดีไวน์แมสคิวลินของคุณ เขาต้องการอะไรจริงๆ ทั้งในพลังงานจิตใจและจิตวิญญาณ เพื่อให้เขากล้าที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำ และนำพาความรักของคุณทั้งสองมาสู่โลกแห่งความเป็นจริง พร้อมหรือยัง สูดลมหายใจลึกๆแล้วเปิดหัวใจให้รับแสงสว่างแห่งความเข้าใจนี้ ส่วนที่หนึ่งความเงียบของเขาหมายถึงอะไร ถ้าคุณเคยร้องไห้เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องหายไปตอนที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังจะลงตัว ฟังนะ มันไม่ใช่การปฏิเสธ แต่มันคือกระจกสะท้อน ดีไวน์แมสคิวลินแบกรับภารกิจศักดิ์สิทธิ์ไว้ในหัวใจ เขาไม่ได้เกิดมาแค่เพื่อรู้สึกถึงความรักนี้ แต่เพื่อนำพามันลงสู่โลกแห่งรูปธรรม แต่ก่อนจะทำเช่นนั้นได้ เขาต้องเปลี่ยนแปลงต้องเติบโตต้องกลายเป็นผู้ชายที่สามารถแบกรักอันบริสุทธิ์นี้ไว้ได้อย่างแท้จริง และนั่นไม่ใช่เรื่องง่าย ส่วนที่สองสิ่งที่เขาต้องการจากคุณ และความจริงที่สำคัญที่สุดคือ เขาไม่สามารถนำพาความรักนี้ ได้หากพลังงานระหว่างคุณยังเต็มไปด้วยความกลัวความโกลาหล หรือความไม่มั่นคง เขาไม่ต้องการให้คุณดึงเขาเข้ามา เขาต้องการความปลอดภัยเพื่อที่จะก้าวออกมาเอง และนี่แหละคือจุดที่ ดีไวน์เฟมินีนมีบทบาทสำคัญ พลังงานที่นิ่งสงบปล่อยวางของคุณ คือสัญญาณไฟเขียวให้เขาก้าวเข้าสู่บทบาทผู้นำ เขาไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ เขาไม่ได้มองหาคนที่ตื่นรู้ ที่สุด เขาต้องการความจริงของคุณ ความเปราะบางที่แท้จริงความรักตัวเองที่มั่นคงโดยไม่ต้องพึ่งพาเขา และความสงบที่ไม่ต้องการคำตอบแต่เชื่อมั่นในเวลาของจักรวาล ส่วนที่สามทำไมการเป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเองคือกุญแจสำคัญ เฟมินีนจำนวนมากติดอยู่ในวงจรของการรอ รอให้เขาตื่นรอให้เขากลับมา แต่ความจริงก็คือ ทันทีที่คุณหยุดรอทุกอย่างก็เริ่มเปลี่ยน เมื่อพลังงานของคุณพูดอย่างเงียบๆว่า ฉันสมบูรณ์แล้วแม้ไม่มีคุณอยู่ข้างกาย ฉันเชื่อในแผนศักดิ์สิทธิ์มากกว่าความกลัวในใจ นั่นแหละคือจุดที่เขาเริ่มรู้สึกคุณอีกครั้ง ไม่ใช่คุณที่เคยเจ็บ แต่คือคุณคนใหม่ ที่เต็มเปี่ยมในพลังและความสงบของตนเอง ส่วนที่สี่สัญญาณว่าเขากำลังตื่นขึ้นมา แล้วคุณจะรู้ได้อย่างไรว่าเขากำลังเริ่มก้าวเข้ามาในบทบาทของผู้นำ คุณจะรู้สึกก่อนที่จะเห็น เขาอาจจะทักมาแม้จะไม่ใช่คำพูดหวานซึ้ง แต่เป็นพลังงานที่นิ่งขึ้นลึกขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้น คุณอาจได้ยินว่าเขาเริ่มปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดี เขาเลือกความสงบแม้ต้องเจ็บปวด คุณอาจเห็นหน้าเขาในสมาธิหรือในฝัน และในนั้นไม่มีความวุ่นวายอีกต่อไป มีแต่ความชัดเจนและความอ่อนโยน ส่วนที่ ห้า สิ่งที่ไม่ควรทำ แต่ขอพูดตรงๆตรงนี้ หลายคนไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังขวางทางการรวมกัน ด้วยการไล่ตามพยายามโน้มน้าว หรือเปรียบเทียบเส้นทางกับคนอื่น อย่าทำแบบนั้นเลย อย่าผลักดันพลังงานด้วยความกลัว อย่าจับเวลาให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะจักรวาลไม่ได้เดินตามนาฬิกา แต่มันตอบสนองต่อความถี่ เมื่อคุณปล่อย เมื่อคุณมีความสุขโดยไม่ต้องรอ คุณเปิดพื้นที่ให้เขากลับมา ด้วยหัวใจที่พร้อมและวิญญาณที่ตื่นขึ้น ส่วนที่ หก สิ่งที่เขาอยากให้คุณรู้ เขาอาจไม่เคยพูดออกมา แต่พลังงานของเขาบอกคุณเสมอว่า ผมรู้สึกคุณมากกว่าที่คุณคิด ผมไม่ได้หนีจากคุณ แต่ผมหนีจากตัวเองที่ยังไม่รู้สึกคู่ควร เขาไม่ได้รอวันพิเศษ เขารอพลังงานจากคุณ ที่จะบอกว่า ฉันไม่รออีกต่อไปแล้ว ฉันมีชีวิตฉันเปล่งแสง ฉันเดินหน้า และนั่นแหละคือประตูที่เปิดออก นั่นคือจุดที่เขาเริ่มรู้สึกปลอดภัย เพราะเขาไม่ได้ต้องการให้คุณช่วยเยียวยาเขา เขาแค่ต้องรู้ว่า เมื่อเขากลับมาคุณจะเชื่อมั่นในเขาอีกครั้ง ถึงเวลาที่คุณจะถามตัวเองแล้วว่า วันนี้ฉันพร้อมจะเป็นใคร ไม่ใช่เพื่อให้เขาเห็นคุณค่า แต่เพื่อให้คุณจำได้ว่าคุณคือใคร เมื่อคุณยืนมั่นในพลังของตัวเอง คุณจะกลายเป็นแรงดึงดูดที่ไม่อาจต้านทานได้ คุณคือกระจก คุณคือแรงบันดาลใจ และคุณคือคนที่เขารอคอยเสมอมา ถ้าข้อความนี้แตะหัวใจคุณ คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ บอกเราว่าอะไรที่สะท้อนกับหัวใจของคุณ และคุณคิดว่า ดีไวน์แมสคิวลิน ของคุณอยากให้คุณเข้าใจอะไรในตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้ให้กับใครอีกคนที่ต้องการแสงสว่างในเส้นทางนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่ เปล่งแสงของคุณออกมา เดินด้วยพลัง และจำไว้เสมอ การรวมกันนี้ไม่ใช่แค่ความฝัน แต่มันคือคำสัญญาจากจักรวาล และคำสัญญานั้นกำลังเป็นจริง ทุกลมหายใจ